คุณเคยนั่งอยู่ท่ามกลางเพื่อนฝูง เสียงหัวเราะดังรอบตัว ทุกคนดูมีความสุข แต่ลึกๆข้างใน คุณกลับรู้สึกเหมือนมีหลุมดำขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางอกไหม หรือในวันที่คุณประสบความสำเร็จ ได้รับคำชม ได้ในสิ่งที่ต้องการมาตลอด แต่แทนที่จะรู้สึกเต็มตื้น คุณกลับรู้สึก เฉยชา ว่างโหวง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริง ความรู้สึกนี้ ความรู้สึกว่างเปล่า กลวงโบอยู่ข้างใน มันเป็นความรู้สึกที่อธิบายยากนะ มันไม่ใช่ความเศร้า ไม่ใช่ความโกรธ แต่มันคือการไม่มีความรู้สึกอะไรเลย เหมือนสีสันทั้งหมดในชีวิตถูกดูดออกไป เหลือไว้แต่ภาพขาวดำที่จืดชืด คนส่วนใหญ่มักจะคิดว่า ความรู้สึกว่างเปล่า มันเกิดจากการขาดอะไรบางอย่างไปในชีวิต เราถูกสอนมาแบบนั้น สังคมบอกเราแบบนั้น ถ้าคุณเหงา ก็แปลว่าคุณขาดเพื่อนหรือคนรัก ถ้าคุณเบื่อ ก็แปลว่าคุณขาดกิจกรรมที่น่าตื่นเต้น ถ้าคุณไม่พอใจ ก็แปลว่าคุณขาดเงินทองหรือความสำเร็จ เราเลยพยายามเติมช่องว่างนั้นด้วยสิ่งต่างๆ จากภายนอก เราออกไปปาร์ตี้เพื่อหนีความเหงา เราซื้อของใหม่ๆ เพื่อให้รู้สึกดีขึ้นชั่วคราว เราไถหน้าจอโทรศัพท์ไปเรื่อยๆ เพื่อฆ่าเวลาและความรู้สึกเคว้งคว้าง เราพยายามสร้างโปรไฟล์ในโลกออนไลน์ ให้ดูสมบูรณ์แบบ ให้ดูเหมือนว่าเรามีชีวิตที่น่าอิจฉา มีความสุขตลอดเวลา เราทำทุกอย่างเพื่อกลบเสียงของความว่างเปล่านั้นเอาไว้ พยายามกรอกบางสิ่งบางอย่างลงไปในหลุมดำที่ไร้ก้นนั้น แต่ยิ่งเติมเท่าไหร่ มันก็เหมือนจะไม่เคยเต็มสักที ทำไมกันนะ แต่ความจริงแล้ว ความว่างเปล่าที่กัดกินอยู่ข้างใน มันอาจไม่ได้เกี่ยวกับการไม่มีสิ่งของหรือผู้คนรอบกายเลยแม้แต่น้อย ในทางกลับกัน มันคือสัญญาณของการขาดการเชื่อมต่อต่างหาก ไม่ใช่การเชื่อมต่อกับโลกภายนอกนะ แต่คือการขาดการเชื่อมต่อกับตัวตนข้างในของคุณเอง ลองนึกภาพตามนะ ว่าคุณเป็นนักแสดงที่กำลังเล่นละครบทใหญ่เรื่องหนึ่งอยู่ทุกวัน บทบาทที่คุณได้รับ คือ คนแบบที่ควรจะเป็น เป็นลูกที่ดี เป็นเพื่อนที่น่ารัก เป็นพนักงานที่ขยันขันแข็ง เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในสายตาคนอื่น คุณสวมบทบาทนี้ได้แนบเนียนมาก คุณพูดในสิ่งที่คนอื่นอยากได้ยิน ทำในสิ่งที่สังคมคาดหวัง คุณได้รับเสียงปรบมือ ได้รับคำชื่นชม ทุกคนบอกว่าคุณเก่ง คุณยอดเยี่ยม ภายนอกทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบ ฉากสวยงาม เสื้อผ้า หน้าผมจัดเต็ม แต่พอการแสดงจบลงในแต่ละวัน ม่านปิด แสงไฟดับลง คุณกลับมาอยู่หลังเวทีคนเดียว ถอดหน้ากากและชุดที่หนักอึ้งนั้นออก สิ่งที่เหลืออยู่คืออะไร คือความเหนื่อยล้าและความกลวงโบ ความว่างเปล่านั้น มันคือระยะห่างระหว่างบทบาทที่คุณแสดง กับตัวตนที่แท้จริงของคุณ ยิ่งระยะห่างนี้มากขึ้นเท่าไหร่ ความรู้สึกว่างเปล่าก็จะยิ่งดังขึ้นเท่านั้น มันคือเสียงของตัวตนข้างในที่กำลังบอกคุณว่า นี่ไม่ใช่เราเลย สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ มันไม่มีความหมายกับเราเลย มันเหมือนเรือที่ลอยอยู่กลางทะเลกว้างใหญ่ บนเรือมีทุกอย่างครบครัน มีเสบียง มีสมบัติ มีทุกอย่างที่คนอื่นบอกว่าเรือที่ดีควรจะมี แต่เรือลำนี้กลับไม่มีหางเสือและเข็มทิศ มันลอยไปเรื่อยๆ อย่างไร้จุดหมาย ถูกคลื่นลมของความคาดหวังจากคนอื่นซัดไปมา แม้ภายนอกจะดูยิ่งใหญ่ แต่ข้างในคนขับเรือกลับรู้สึกหลงทางและว่างเปล่า เพราะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองกำลังจะไปไหน หรืออยากไปที่ไหนกันแน่ ทีนี้ลองดึงเรื่องกลับมาที่คุณดูนะ ลองถามตัวเองด้วยความซื่อสัตย์ที่สุด ชีวิตที่คุณใช้อยู่ทุกวันนี้ มันเป็นของคุณจริง ๆ หรือเป็นบทละครที่คุณสร้างขึ้นมา เพื่อให้คนอื่นพอใจ ครั้งสุดท้ายที่คุณทำอะไรบางอย่าง เพียงเพราะคุณอยากทำมันจริง ๆ ไม่ใช่เพราะมันควรทำหรือเพราะคนอื่นเขาทำกัน คือเมื่อไหร่ เสียงหัวเราะของคุณในวงสนทนา มันออกมาจากความสุขจริง ๆ หรือเป็นแค่การแสดงปฏิกิริยาตามบท งานที่คุณทำอยู่ทุกวัน มันเติมเต็มอะไรบางอย่างในใจคุณ หรือมันแค่จ่ายบิลไปวันๆ คุณรู้จักตัวเองดีแค่ไหน อะไรคือสิ่งที่ทำให้หัวใจคุณเต้นแรงอย่างแท้จริง โดยไม่ต้องมีใครมาบอกว่ามันดีหรือไม่ดี อะไรคือสิ่งที่คุณยอมแลกเวลาพักผ่อนเพื่อที่จะทำมัน อะไรคือคุณค่าที่คุณยึดถือจริง ๆ ไม่ใช่คุณค่าที่ยืมคนอื่นมา การตอบคำถามเหล่านี้มันอาจจะน่ากลัวนะ เพราะมันอาจทำให้คุณต้องยอมรับว่า ที่ผ่านมาคุณอาจจะใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นมาตลอด คุณอาจจะหลงทางมาไกลมาก จนจำไม่ได้แล้วว่า ตัวตนจริง ๆ ของคุณหน้าตาเป็นอย่างไร และความรู้สึกว่างเปล่าที่คุณเผชิญอยู่ มันไม่ใช่ความผิดปกติ ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องอับอายหรือรังเกียจ มันไม่ใช่คำสาป มันคือเข็มทิศ มันคือสัญญาณเตือนจากจิตใจที่ซื่อสัตย์ที่สุดของคุณ คือเสียงกระซิบจากตัวตนที่แท้จริงของคุณ ที่ถูกทอดทิ้งอยู่หลังเวทีมานานแสนนาน เสียงนั้นกำลังบอกคุณว่า กลับมาได้แล้วนะ กลับมาหาตัวเองได้แล้ว ความว่างเปล่ากำลังบอกคุณให้หยุดเติมจากข้างนอกเสียที แล้วหันกลับมาค้นหาจากข้างในแทน มันชวนให้คุณหยุดวิ่งไล่ตามสิ่งที่คนอื่นบอกว่าดี แล้วหันมาฟังเสียงหัวใจของตัวเองจริงๆ สักครั้ง มันคือโอกาสที่คุณจะได้รื้อฟื้นความสัมพันธ์กับตัวเองขึ้นมาใหม่ ได้ทำความรู้จักกับตัวเองอีกครั้ง การเดินทางกลับบ้านนี้มันอาจจะไม่ได้ง่าย มันต้องใช้ความกล้าหาญที่จะปฏิเสธความคาดหวังของคนอื่น กล้าที่จะแตกต่าง กล้าที่จะไม่สมบูรณ์แบบในสายตาใคร แต่สมบูรณ์ในแบบของตัวเอง มันอาจเริ่มต้นจากเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก็ได้ ลองใช้เวลาอยู่กับตัวเองเงียบๆ วันละ 10 นาที โดยไม่ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู ลองถามตัวเองว่า วันนี้เรารู้สึกยังไงจริงๆ ลองกลับไปทำในสิ่งที่เคยรักตอนเป็นเด็ก อาจจะเป็นการวาดรูป เล่นดนตรี อ่านการ์ตูน ทำอะไรก็ได้ที่ไม่มีเหตุผลเรื่องเงินหรือความสำเร็จเข้ามาเกี่ยวข้อง ลองพูดคำว่าไม่กับสิ่งที่คุณไม่ได้อยากทำจริงๆ สักครั้ง แล้วสังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้น ทุกย่างก้าวเล็กๆ นี้ คือการค่อยๆ ปิดระยะห่างระหว่างบทบาทกับตัวตน คือการค่อยๆ สร้างสะพานกลับไปหาตัวเองทีละนิด แล้ววันหนึ่ง เมื่อคุณได้ใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับคุณค่าและความปรารถนาที่แท้จริงของคุณมากขึ้นเท่าไหร่ คุณอาจจะพบว่า หลุมดำที่เคยอยู่กลางอกนั้น มันไม่ได้หายไปไหน แต่มันถูกเติมเต็มด้วยความหมาย ด้วยความเข้าใจ และด้วยการยอมรับในตัวตนของคุณเอง ความว่างเปล่าจะสอนให้คุณรู้ว่า ความสุขที่แท้จริง มันไม่ใช่การมีทุกอย่าง แต่คือการเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงต่างหาก ขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันจนจบตอนนี้ หวังว่าการเดินทางสำรวจความว่างเปล่าในวันนี้ จะมอบมุมมองใหม่ๆ ให้คุณได้กลับไปทบทวน และทำความเข้าใจความรู้สึกของตัวเอง หรือคนรอบข้างได้ดียิ่งขึ้น ถ้าคุณอยากจะเติบโตและเข้าใจตัวเองให้มากขึ้นไปพร้อมๆกัน อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะ แล้วเรามาเติบโตไปด้วยกัน